Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปิยะตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke อีกเช่นเคยนะครับใน Roblox ในมินิเกม speedrun นะครับวันนี้เรามาอยู่กันถึงด่านที่ ยี่สิบสาม แล้วนะ จะจบเกมแล้ว <laughs> มันมี สามสิบเอ็ด ด่าน โอเค ก็ทนเล่นมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ อุ้ยไม่ถึงตกน้ำตาย โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ผมรู้สึกว่าด่านหลังๆมันง่ายกว่าด่านด่าน part สองเยอะนะฮะบอกตั้งแต่ part ที่แล้วละ แต่ไม่แน่นะ part นี้อาจจะยากอีกเช่นเคย อย่างเงี้ยมันคงจะแบบสลับด่านยากกับง่ายปนๆกันไปนะฮะ เฮ้ย ยะโอเค เฮ้ย อันนี้ใคร อย่ามายืนขวางเราอย่างงี้สินาย เสีย เสียเวลา เอ้ยไม่ใช่ เสียสมาธิ ไม่มีคนไปถึงด่านยี่สิบเก้าแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้เรายอมไม่ได้ แต่ที่หนึ่งรู้สึกว่า เขาเรียกตามเวลาเหรอ หรือว่าอะไร อันนี้ไม่รู้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราก็เล่นของเราไป เราไม่ได้ไปแข่งกับใครครับ เราแข่งกับตัวเองให้ได้ก่อน เฮ้ย ข้ามไป ข้ามไป ต้องถึงดิ เอาโอเค เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงการ์ด เก็บ อืม แต่ที่แล้วเราไม่ได้เก็บ เราเกียน เฮ้ย ต้นไม้ โอเค เกือบแพ้ของวิด้านอะไรเนี่ย น้ำเงินไปใช่ ไฟลุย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  เฮ้ยหยออะจัด อืม เกือบ เกือบ เว้ยนั่นการ์ด นั่นการ์ด นั่นการ์ด เก็บ เก็บ โอเค เก็บได้แล้วครับ เฮ้ย เพลงอะไร <laughs> เพลงอะไร อย่าหลอกผมไม่ได้หรอก เอ้ย จะมาตายตอนสุดท้าย เฮ้ย ขึ้น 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 เฮ้ย อย่าหล่น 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 ขึ้นให้ได้ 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 โอเค เฮ้ย อืม มีโอกาส มีโอกาส เอ้า มันหมด speed แล้วอะ มันโดดไม่ถึงอะ โอเค ตายแล้วกัน โอเค โกงไม่ได้ด้วยนะ โอเค speed มันหมดฮะ คือมันเล่นแล้วห้ามหยุด นานๆ โอเค ไม่เป็นไร เล่นใหม่ได้ เมื่อกี้เรายังผ่านมาแล้วเลย เฮ้ยนายอย่าทำอย่างนี้อุ้ยมีเฮ้ยทำไมมีคนอยู่ๆมีคนเข้ามาเยอะเลย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ มีคนอยู่ข้างหน้าเราคนนึงครับเขากำลังโดดอยู่ตรงนั้นยงหญิง เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยขึ้นไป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  คราวนี้เผื่อจะได้ แต่ละด่านนี้มันมีจุดยากจุดหนึ่งเสมอนะฮะก็อย่างเช่นด่านโลกไอ้ที่เป็นดวงดาวนี่ก็มีจุดตรงนั้นใช่ไหมก็ต้องแก้ด้วยการแบบสังเกตคือการ ปล่อยมันลงไปเลยนะฮะไม่ต้องกระโดดแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ะ อันนี้อันนี้ยังไม่รู้นะฮะเราต้องสังเกตไปเรื่อยๆถ้าคือมันเด้งอ่ะ ไม่รู้แก้ไงคือมันเด้ง เดี๋ยววิ่งไปเลยวะเอ้าอ่ะคราวนี้ไม่เด้งเว้ย <laughs> โอเคผ่านแล้วนะ <laughs> งงมันเหมือนกันโอเคเรามาเลื่อนต่อเลยอันนี้ด่านอะไรเนี่ย ออกแนว โอ้โห ยากยาก ต้องใช้ ความสามารถในการแบบ กระโดดสักนิดนึงนะฮะ เออต้องโดดซ้ายโดดขวาให้เป็น อ่าโอเคได้ละได้ละเฮ้ยการ์ด อ่า จริงๆตรงนี้โดดข้ามมาเลยได้นะไม่ต้องแวะพัก โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาใหม่ เพราะแวะพักรู้สึกมันจะเลยนะ โอเคมาต่อกันเลยครับผม อ้าว โอเคโอเค เฮ้ยตึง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  มามาผิวผิวไหวดังสายน้ำ โอเค เฮ้ย ผ่านไงวะเนี่ย มันยากตรงนี้แหละ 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 <laughs> มันยากตรงนี้แหละอุ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้ว <laughs> ผ่านแล้ว ดีใจ เฮ้ยตอนนี้เรามาอยู่ด่านยี่สิบหกแล้วนะฮะสี่ห้าด่านเราก็จะจบเกม จบเราจะเคลียร์เราจะเคลียร์แล้วโอ้ยแต่ด่านนี้ ดูโคตรยากบอกเลย เฮ้ยเก็บการมาแล้วครับ อุ้ยเลย ต้องไปขวาก่อนนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องวิ่งออกขวาแล้วเลี้ยวซ้ายนะ เฮ้ย ตืดตืดนี่ต้องวิ่ง ขวามันเฮ้ยติด ตืดตืดตืด ตาตาตา ตา เฮ้ยเฮ้ยได้ไม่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  เฮ้ยไม่ถึงว่า ว่าแหละลัดไม่ได้ มาหลอกตานึกว่าใกล้ โอเคเอาใหม่ เฮ้ยทำไมมันไม่ถึงอีกแล้ววะ อันนี้เราเหมือนอยู่ในด่านแร่ทองเลยไงไม่รู้เนาะ เหมือนทอง เฮ้ยอ่ะเอ้ยเออเกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือ ต้องมาซ้ายเหรอ โอเคโอเค คือเล่นแบบไม่ได้จำทางนะเมื่อกี้ อ่าโอเค เลยเนินนั้นคือเราต้องเลี้ยวซ้ายนะ เฮ้ย อันนี้ก่อนนิ้ว อู้ นี่ลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเค โอ้โห มันต้องจำเยอะนะ โอ้ย เกลียดตรงเนี้ย โอเค มันต้องจำเยอะนะครับ คือแบบ อื้อหือ มันหลอกเราเยอะมากอะ <laughs> หลอกให้ตายใจ คือเราต้องจำทางให้ได้ อ่า ตรงนี้ต้องโดดก่อน แล้วก็มาทางซ้าย อ่า อย่างนี้ แล้วก็มาซ้าย อันนี้ อันนี้ผมยังไม่เคยไปเกินจากตรงนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้หลุดคำหยาบขออภัยด้วยนะครับ คือแบบ หัวร้อนอ่ะ น่ะ น่ะ ไม่หัวร้อนได้ไงเนี่ย มันเกรียนอ่ะ วิ่งเข้าไป อย่างนั้นแหละ อึด อ่า โอเค ตานี้ ตานี้เปิดได้โอเคอยู่ ไม่เกรียน ไม่เกรียนคือ เราไม่ตกตายตั้งแต่ตอนแรก เฮ้ย อือหือ มาตายตรงนี้ไง ต้องใจเย็นๆไหม <laughs> มันเบรกไม่ได้ ทางมันแคบมากเลย ต้องใช้อาศัยทักษะ ในการเล่น อ๋อ เราต้องเล่นเก่งให้ได้ เอาเลย ไปนะครับ ไปไปไป นั่นแหละ อื้อชะ โอเค โอเค จัดว่าสวย โอ้ เอ้ย อ่า ข้ามได้เว้ย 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 เอ้ย เอ้ย กูไม่น่าหันออกเลย เมื่อกี้ได้ละ อืม เฮ้ย มีคนอยู่กับเราคนหนึ่ง มีคนเขาไปถึงด่านยี่สิบเก้านะฮะ เยอะสุด น่าจะเท่าที่เห็นก็เยอะสุดก็น่าจะยี่สิบเก้า โอเค เราต้องตามเขาไป แต่น่าจะ part หน้า part นี้ขอตัดแค่เดียว อ้า ลืม part นี้ก็ตายอยู่ด่านเหลืองนี่แหละ <laughs> โอ้ย ตายอีกแล้ว โอ้ shit ให้ตายเถอะ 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 โอ้ โอ้ไม่ โอเค โอเค จัดว่าแดม ไปได้สวย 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 พึบ โอเค ข้ามอะ ยังไม่เคยถึงตรงนี้ ต้องไปยังไง มาอย่างงี้ มาอย่างงี้ หลอกกูอีกแล้ว หลอกกูอีกแล้ว หลอกหลอกกูหลอกกูอะไรนักหนาทำไมต้องหลอกกูกูลงไปข้างล่างนี่กูว่าไม่มีทางถึงอะนั่นไงมันหลอกจริงด้วยแล้วยังไงเราก็ต้องขึ้นทางนี้ครับ โอ้หวานกูอยู่ด้านเลยเนี่ย โอเคไงก็ เล่นไปเท่านี้ก่อนนะครับกูแบบ เหนื่อยเหนื่อยใจนะ ก็จะมาถึงได้ ยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่พีด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบาย